ให้แล้ว
สวัสดีนะคะ
เอาแต่น้ำส้ม
มาพบช่องน้องอันดามันนะคะ
ใส่ ช็อกโกแลต น้ำส้มใส่น้ำใส่สปอนเซอร์
วันนี้แดดร้อนนะคะ จะมาอาบน้ำให้น้องนะคะ วันนี้
ช็อกโกแลต ห้าบาท อันละสิบบาทก็ไม่อร่อย ดาทำอะไรวะ ไม่มีคนยอม ดามันตายเองทำไมอะไร
นี่อันดาอาบแดดสักหน่อยนะคะ วันนี้ <laughs> อาบแดดแล้วอาบแดดกันนะคะ วันนี้ แดดแรงมากๆเลยที่เมืองภูเก็ตนะคะ
วาดมัน
เอาแล้วจ้อยเข้าไปใส่
ไอ้หัวจะเอาน้ำมาใส่ให้ทำความสะอาด
จ้อย
อย่าลืมนะคะ นี่ค่ะน้องอันดามันอาบแดด นอนลงอีกแล้ว
แค่นี้
ทำอะไรจะเอาอะไรฮะ
ก็อะไร
ถอย เอาอะไรอาบนอนลง นอนลง
มันเรื่อยๆทำไม่เสร็จ
จะอาบแดดไหมน้องวันนี้ฮะ
ทำเยอะ
ได้ก็กลมเลย
มองหาคนเล่นด้วยนะคะ น้องอันดา ปล่อยให้น้องนางเล่นไปก่อน
แต่ลูกคนเดียวก็ได้
เออเราเปิดได้เปิดได้ไหม ไอ้ไปโตกันแรงมาแล้วราคาราคาเราเงินอยู่ครับ
นี่ค่ะดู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 
เป็น
ตึมตึมหรือเปล่า
ยา อะไรวิวิแรงวิวิกับไฟลาบุเตียดาบุกอันตะกบูเตีย
อ่ะนอนเร็วๆ
โอ้พี่ไปฟ้องไอ้จ๊อบเติมไหม
ต้น
นอนลงไปหลับหลับเร็ว
น้ำเต็งไร
หลับหรือเปล่า
มาถึงแดงเอยา
อย่าทำนะอันดา อืม
เอาง่ายด้วย
เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเตื้อมไหมเตื้อมไหม
ด้วยอาจารย์
เตื้อมไหม เตื้อมไหมเตื้อมไหม
เจ้าทำน้องกิน
เตื้อมหรือเปล่า
เอาน้ำนี่พานี่นี่นี่ มาจะพา
มาอ่ะ ครับไปดี ครับก่อน ครับไปดี เสียงไปไหนเสียงฮะ
มานี่มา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  มาหน้ามา มา มามามา
ครับไปดี
โอ้ยโอ้ย
รอแล้วรอแล้วรอกินอะไรกับพ่อควาน รอกินมะพร้าว <laughs> เออกลัวแล้ว
มาดิมา มา
มึงจะไปไหนมาก่อน
โอ้ย มา
ครับไปดี
ครับก่อน ดีหน่อย สวยด้วย โคตรข้าว มันโตมากไหม ครับก่อน เอา นั่งหน่อย
เดี๋ยวมาได้อาบน้ำนะคะอาบแดดไปก่อนค่ะวันนี้
โอ้ยยังไงทำไมบ้าง เรามีมองว่างเลยคนน่ะเอาใหญ่ รับก่อน ไม่เอาเลย ดีด้วย
อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดาดามันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
พักไปเร็ว พักก่อน